มาเดีย จินดาพาทัวร์นะคะ วันนี้มาวัดจุฬาภรณ์นะคะ นครนายกบ้านนานะคะอำเภอบ้านนา หามา GPS พาหลงไปรอบนึงเหมือนกันนะคะ ก็คือเป็นสวนป่าไผ่นะคะ จะอยู่ที่วัดจุฬาภรณ์วนาราม อำเภอบ้านนานครนายกค่ะ นั่นนะคะ สวยงามนะคะ วันนี้พาเพื่อนมาเที่ยวนะคะ จริงๆ บ้านนานครนายกเราก็มาหลายรอบนะคะ แต่ว่าเห็นก็เป็นว่าไฮไลท์เราก็มาดูกันหน่อย เป็นอุโมงค์ป่าไผ่นะคะ อยู่ด้านข้างทางเข้าของวัดจุฬาภรณ์นะคะ ไฮไลท์คือตรงนี้เองนะคะ มาเที่ยวชมเก็บภาพกันได้ค่ะ เดี๋ยวจะไปต่อน้ำตกนะคะ วังตะไคร้สาลิกา ไม่รู้รุ่นนี้จะเล่นน้ำไหวไหมคะว่าจะค้างสักคืนเล่นน้ำสักหน่อย มากันเลยค่ะใกล้ๆกรุงเทพเองนะคะ สวัสดีค่ะ